เรากันเองอยู่แล้วโทษเรื่องแค่นี้ไม่เห็นต้องปิด คนเราจะรักไม่ใช่เรื่องผิด บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบ
ออกอัลบั้มเป็นของตัวเองอัลบั้มแรกก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนคลับแรงไม่มีตกจริงๆค่ะสำหรับGunนภัทรอินใจเอื้อหรือGun The Star 6ถึงกับยิ้มแก้มปริไม่หุบเพราะตอนนี้เพลงในอัลบั้มกันเองยังคงติดชาร์ตอันดับหนึ่งแทบทุกคลื่นวิทยุค่ะ
ใกล้กันได้อีกนิดนะชิดกันได้อีกหน่อยนะ
อัลบั้มกันเองครับก็ยอดขายดีมากๆนะครับผมดีใจมากๆที่ แฟนๆ ติดตามผลงานแล้วก็ชอบในทุกๆเพลงในอัลบั้มของกันนะครับผมก็ขอบคุณมากๆจริงๆไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงที่ทุกคนได้อุดหนุนกันของแท้ด้วยนะครับดีใจมากๆแล้วก็เรามีความสุขกับงานที่เรารักก็คือเรื่องของการร้องเพลงแล้วก็พอเราได้เห็นทุกๆคนที่มีความสุขกับงานของเราชอบเพลงของเราได้เพลงของกันก็ได้ติดชาร์ตอันดับหนึ่งก็ ดีใจครับมันปลื้มแล้วก็ มันบอกไม่ถูกจริงๆกับความรู้สึกที่ มันเข้ามาเร็วมากในปีหนึ่งในหนึ่งปีที่ผ่านมาของกันนะครับผมแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่กันคงจะมีความสุขมากๆแล้วก็คงจะจดจำไปตลอดชีวิตครับ
เรียกว่าใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มกันตอนนี้ก็ฟังเพลงอัลบั้มกันเองกันไปก่อนส่วนอัลบั้มที่2ถ้ามีความคืบหน้าหนุ่มกันจะรีบออกมาแจ้งข่าวดีให้ทราบกันอย่างแน่นอนค่ะ
บอกมาเธอเธอคิดยังไง คบกันมานานแล้วอยากเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นคนรู้ใจ แค่กระซิบมาเบาๆได้ไหม จะมอบใจให้เธอทันที